ดีค่ะ วันนี้จะยำขนมจีนนะคะ ยำขนมจีนแม่ยายนีอะ มีขนมจีน บักพริก วันนี้ใส่พริกแห้ง ไม่กินเผ็ดมากหรอกนะวันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 หน่วยพอ พริกแห้ง พริกสด อันนี้ไม่ใส่ โอ้ ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้ากินเผ็ดมากเดี๋ยวออกคลิปเดี๋ยวขี้หูขี้ตาไหล ยำขนมจีนนะคะ สำหรับคนที่รอว่ายายนียำขนมจีนแบบไหนนะคะ ยำขนมจีน เดี๋ยวทุกคนก็จะหาว่ายายนีมาทำยำขนมจีนแล้วก็ให้คนซื้อปลาร้าตัวเองอันนี้นะคะ อันนั้นตัดความคิดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าดิฉันยำขนมจีนดิฉันก็ยำแบบนี้มาตั้งแต่ยังไม่มีปลาแดกของตัวเองนะคะ อันนั้นเราน่ะเวลาดูใครเราอยากให้คนมาจูงจมูกเรา ไม่ใช่ดีไม่ได้มานั่งจูงจมูกให้คนมาชงมาเชื่อนะคะ ไร้สาระ เป็นตัวของเราเองไปเลย ไม่ใช่ติดตามยายนีแล้วจะต้องมาซื้อของแม่ยายนีนะคะ สิบอกให้ อ่ะ อันนี้ทำแบบนี้นะคะ มะเขือเทศ เมื่อกี้ยายนีใส่ชูรสกับน้ำตาลไปแล้ว น้ำตาล ชูรสน้ำตาลนี่ก็ตัวใครตัวมัน ไม่ได้ใส่เยอะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ ถ้าใครตำส้มตำแม่ยายนี ใส่น้ำปลาร้ายายนีนะคะ คุณอย่าไปใส่ <coughs> คุณอย่าไปใส่ผงชูรสหรือว่าน้ำตาลเยอะนะคะ ให้ลองตำแล้วชิมเสียก่อน เพราะปลาร้ามันจะเป๊ะนะคะ มันจะเป๊ะเวอร์นะคะ ให้ชิมซะก่อนว่ามันเป็นแบบไหนแบบไหน ต้องเรียนรู้การตำส้มตำนะ ไม่ใช่จู่ๆคนจะตำส้มตำอร่อยนะคะ ต่อให้เครื่องปรุงเสร็จปลาร้าไม่แซ่บก็ไม่แซ่บ ปลาร้าเค็มๆเป็นแลนลงไปนี่ยังตกเขาลงห้วยเลย จะใส่ปลาร้า อ่ะ ยายนีใส่ เนี่ยสูตรต้นตำรับนะคะ ยายนีใส่ เพราะทำไมเมื่อกี้เห็นเดียดบ่เดียดไปทรงใหญ่เติบ เพราะอีหยังติ เพราะเป็นเนื้อขนมเส้น มันบ่คือตำบักกอ ส้มตำนี่ มันสิบ่ดูด หรือว่าความที่แบบว่าซึมซับเข้าไปเนี่ย มันสิเยอะกว่าบักกอ บักกอเฮาใส่บ่เล่นสิ เพราะว่ามันเป็นเนื้อบักกอแม่นบ่ มันก็ปะแล่นปะแล่นไปได้ มันก็สิบ่ซึมคัก แต่โตนี้เฮาใส่ไปแล้ว อย่าไปใส่มากนะ บ่ได้หมายความว่าให้มันซึมเป็นเอี้ยเป็นน้ำโจกโลกเด้ กายกินไปกินบ่ได้เด้ แล้วก็เฮามีอีหยัง มียำขนมจีนยายนี ยายนีจะไม่ขาด แล้วอันนี้เป็นสูตรที่เราเคยกินมา ไม่เคยไปดูใคร ไม่ได้ไปเลียนแบบใคร ไปก๊อปปี้ใคร ยำขนมจีนแม่ใหญ่นีทำขึ้นเองให้ตายฟ้าผ่าเลย แม่นีจะใส่ถั่วลวกกับเห็ดหูหนูนะคะ การยำขนมจีนแม่ใหญ่นี แม่ใหญ่นีก็คิดตั้งก่อตั้งเอง สมองของตัวเองเอง ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาตั้งแต่กินมาแต่ทำคลิปมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่สูตรส้มตำไป พอ นี่ประมาณนี้นะคะ มีปูเปล่าเนาะ ปูดองบ้านเราที่เค็มๆ น่ะ ก็อย่าใส่เยอะนะ เพราะมันจะเค็ม อีกระปูดองบ้านเรามันเค็ม เค็มเป็นลิ้น ลิ้นนั่น แสบลิ้นเลยเด้ อีกระปูดองบ้านเรา อันนี้แม่ยายนีใส่หน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลไปนิดนึง เราชิมเอานะคะ เราชอบรสแบบน้ำมะขามนะคะ อ่ะ เอามา เป๊ะเวอร์ ใส่อะไรก่อนคะ ยายนีใส่ถั่วลวกกับเห็ดหูหนู คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณจะทำขายนะ ถ้าคุณจะทำขายเนี่ย คุณใช้เนี่ย แล้วคุณบอกเป็นสูตรดิฉัน ใครๆ ก็กินค่ะ สูตรดิฉันแล้วทำให้ดีๆ สะอาดหน่อย ทำให้ดีๆ สะอาด ให้คนเขาน่ากิน แล้วใช้ส้มตำ ยำขนมจีนหรืออะไร ใช้ปลาแดกแม่ยายนีเนี่ย ทำสูตรไปไว้ไป คุณเขย คุณได้ขายแน่นอนค่ะ เพราะปลาร้ามันเป๊ะไงคะ ปลาร้ามันอร่อยอะค่ะ แต่ก่อนเราจะตำ คนตำส้มตำไม่เป็นนี่ต้องเรียนรู้นะ ไม่ใช่จู่ๆ ตำไม่ได้นะ ต้องเรียนรู้ว่า มันต้องกะได้ถูกอะ มันต้องกะให้ถูก เราต้องเป็นคนที่ชอบกินส้มตำ ตำส้มตำเป็นอย่างนี้ กะปิ๊บปิ๊บปั๊บไปเลย เป็นอย่างนี้ดิ อ่ะ ถั่วงอก ถั่วงอกนะคะ แล้วเราต้องกะให้เป็น เราต้องเฮ็ดให้เป็น มันสิเป๊ะ มันสิโอเค มันจะงงับได้เลย อ่ะ โอเคนะคะ ทีนี้จะควัด แล้วก็ เด็ก มันแพงไป บางคนบอกมันแพงไป มันแพงไปนี่เราก็ต้องฟังก่อนนะคะ ยายนีขาย 3 ขวด ยายนีขายขวดละ 60 บาท แต่ขาย 3 ขวดขึ้น แต่ไอ้เป็นที่เป็นขวดใหญ่ขวดสูงนะมัน 620 ml ก็ตามที่ลงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะบอกว่า เราจะกินอะไร มันเป็นเงินของเฮา แม่ยายนีบ่ได้มาบังคับให้ผู้ใดซื้อปลาแดกแม่ยายนี แม่ยายนีบ่ได้มาบอกให้ผู้ใดที่คนดูเราต้องมาซื้อปลาร้าแม่ยายนีนะคะ เหมือนเราจะกินข้าวร้านอาหาร เราจะไปซื้อบ้าน เราจะไปซื้อคอนโด เราจะไปทำอะไร มันมีให้เราเลือก เราเลือกเอาทีเนี้ยค่ะ ร้านอาหารถูกก็มี ร้านอาหารแพงก็มี เราดู เราจะซื้ออะไร เราต้องเป็นคนให้ความสรุปกับให้บทสรุปกับตัวเองก่อนที่เราจะไปว่าให้เขาทำไมของพงของแพง เราไม่จำเป็นที่จะต้อง มันแพงเราก็ไม่กิน เราก็ไปกินของที่เรากินเหมือนร้านอาหารเหมือนอะไรที่แม่หนูนาเคยพูดเลยนะคะเนาะ ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าคิดไม่ดีนะ คืออยากให้รับรู้ว่ายายนีไม่ได้มีความรู้สึก จะต้อง พวกทุนจะต้องมาเอาของของฉัน ของฉันดี ของฉันอร่อย ของฉันเป๊ะ เรารู้ตัวของของเราเอง อยากบอกประมาณนี้นะคะ ข่อยรู้ตัวตนของข่อย เบิ่งข่อย คุณก็ไม่จำเป็นว่ามาดูฉันจะต้องมาซื้อปลาร้าฉันกิน ต้องมาซื้อครีมฉันใช้ จะต้องมาซื้อ UB ฉันกิน ไม่จำเป็นกับคุณ แม่หนูนาจะเป็นคนพูด เอาความรู้สึกพูดให้ฟัง คนต้องเป็นคนจัดการดูแลผู้พิพากษาเงินของของเฮาเอง แม่นบ่พี่น้อง ข่อยบ่ได้มานั่งขายปลาแดกขายอิหยังมาบอกให้คนมาซื้อของข่อยเด้ แล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ แพง แพงแล้วแพงแล้วก็จะกินทำไมเนาะ ถ้าแพงไหมเนาะ เออ อันนั้นมันแพง กูบ่กินมันดอก แค่นั้นจบ เฮาบ่จำเป็นต้องไปซี้หน้าด่าเขาแหม พี่น้อง แม่นบ่ อันนี้บักสะตอ เดี๋ยวจะหาว่าแม่ยายนี เอาแม่ยายนีคือเว้ามากแท้ แม่ยายนีเว้ามากเด้อ ขอประทานโทษเด้อค่ะ สะตอนะคะ เลยไปกินกัน พูดให้มีเหตุผล ข่อยสิเป็นคนที่มักเคลียร์ตัวเองอะ ข่อยบ่มักให้คนมาซกงอกแซกแงกใส่ข่อย อันจังซี่นะ ซกงอกแซกแงกแล้ว เว้าดุอะนะ เว้าดุ ถาม พูดอยู่นั่นแหละ แพง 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 ก็สิกินเฮ็ดหยัง ก็ข่อยบ่ได้บอกให้ผู้ใด อันนี้ โอเคแล้วค่ะ อันนี้เต้าหู้ปลานะคะ อย่าเข้าใจข่อยผิดเด้อ ข่อยบ่ได้มีเจตนาแบบไปจังซั่นเด้อ ไปแล้วค่ะ นี่แหละยำขนมจีนที่ผู้บ่าวผู้สาว วัยหลอกวัยรุ่นที่ถามมา แม่ยายนีทำยำขนมจีนแบบใด แบบนี้แหละค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ